สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนวันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาเหมือนเดิมเป็นอีเวนต์มอคิวรีนะความสามารถของมอคิวรีก็คือเพิ่มการควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ 53% ใช่ไหมไม่รู้ โอเคความสามารถของเมอร์ลินก็คือเพิ่มความควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ 53% เห็นไหมถูกด้วยแล้วก็เมื่อใช้ไอเทมคุกกี้เติบโตบวก 10% เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันโอกาส 85% ชาร์จโล่ อันนี้ก็จะเป็นโล่คล้ายๆกับนิโคแต่จะมีแค่1ขั้นแล้วก็จะสร้างเมื่อเริ่มต้น turn ของเรา เมื่อถูกโจมตีโล่นี้จะหายไป1ขั้นหลังจากป้องกันนะครับโล่นี้สามารถป้องกันอะไรได้บ้างก็ป้องกันดูดป้องกันบัตรเชิญปาร์ตี้ป้องกันนาเดียนะ ที่เชิญที่เรียกแต่ป้องกันตัดน้ำตัดไฟไม่ได้นะครับแล้วก็ skill ที่2เมื่อก่อสร้างอาคาร3หลังโอกาส 40% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนในตอนนี้เมื่อสร้างแลนด์มาร์คโอกาสย้ายไปยังหัวมุมหรือพื้นที่พิเศษทันที ก็คือถ้าเราสร้างอาคาร3หลังเนี่ย 40% ออกย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนก็คือ เหมือนแปลงจรวดอะกระโดดไปยังตำแหน่งที่ยืนแล้วก็สร้างแลนด์มาร์คเสร็จก็จะย้ายไปในพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษสำหรับ skill นี้ความสามารถของ ตกพื้นที่ตัวเองจะไม่แสดงผลคือ อย่างแปลงจรวดตกพื้นที่ตัวเองแล้วบอลทองจะติดใช่ไหมแต่จี้นี้ตกพื้นที่ตัวเองแล้ว ไม่มีอะไรติด จะเป็นย้ายไปยังหัวมุมแทนนะตกพื้นที่ตัวเองแล้วสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็จะย้ายไปยังหัวมุม จะไม่เกี่ยวกับ บอลทองมา combo อะไรอย่างนี้เหมือนแปลงจรวดไม่ใช่นะครับ อย่างแปลงจรวดเนี่ยมันจะขึ้นบอกว่า แปลงจรวดนะ ไหนหน้า แปลงนี้มีป่ะ อย่างอันเนี้ยเขาจะบอกว่าเอฟเฟกต์ตกพื้นที่ตัวเองเห็นไหมเอฟเฟกต์การมาตกพื้นที่ตัวเองก็คือจะแสดงผลแต่อันนั้นอ่ะไม่แสดงผลเพราะเขาไม่ได้บอกไว้ นะครับเราไปดูวิธีการตามหาของเจ้าตัวนี้ดีกว่า ว่ามันจะยากไหมนะในตอนนี้นะครับผม buff พิเศษก็คือเมื่อตกพื้นที่หัวมุมปล่อยสายน้ำไปยังในแถวภายในแถวอันนี้เป็น buff ของไอรินนั่นเองโหใครไม่มีไอรินอยากได้อยากเล่นไอรินก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะเนี่ยแต่ข้อเสียคือใช้ได้แค่2อาทิตย์วิธีการตามหานะครับเราต้องตามหาเต่า5ตัวเต่าของเมอร์คิวรี5ตัวเต่าของเมอร์คิวรีเนี่ยสามารถหาได้จากการแลกเปลี่ยน กระเป๋าของเมอร์คิวรีกับแว่นตาของเมอร์คิวรีอย่างละ1ใบนะครับ เอามาแลกเป็นเต่าได้1ตัว ส่วนไอ้2อันนี้สามารถหาได้จากการสุ่มแพ็คนี้ แพ็คนี้สามารถหาได้จากการแลกเปลี่ยน รองเท้าหมายเลข1หมายเลข2แล้วก็หมายเลข3นะครับ ส่วนแว่นอันนี้ก็จะออกง่ายหน่อยนะ แว่นอันนี้5ใบเอามาแลกเป็นแพ็คการ์ดตัวละครสุดฮิตนะ ก็ประกอบไปด้วยตามนี้เลย โอเค ฮิตตั้งแต่สมัยไหน อีเวนต์นี้นะสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ ยังไม่ต้องทำก็ได้นะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ยั่งยืน มันได้แค่2อาทิตย์ เก่งแค่2อาทิตย์ หลังจาก2อาทิตย์ไปแล้ว ตัวนี้ก็จะ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ มีโล่แค่1ขั้น เพราะโล่เนี้ยเดี๋ยวก็มีจี้มาเองนะ ก็คือยังไม่ค่อยโหดอ่ะ มามอนก็ยังเล่นได้อยู่นะ เป็น skill 3หลังแล้วก็ย้ายไปยังหัวมุมเหมือนกันนะ และก็ตัวนี้ไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์ด้วย ทำไมชื่อเราขึ้น ก็คือ ถ้ามีไอรินแล้วก็เล่นไอรินไปแหละนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่ายังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปเปิดให้ดูนะ ไอเทมจำกัดก็ตามนี้เลย โอเค มาดูกันครับว่าอะไรออกยาก 1 กับ 2 3 ออกยาก แค่ 3 ยังออกยากแล้ว ใครมีเพชรน้อยควรผ่านนะ ไม่พอแน่นอนเว้นนี้ หรือว่าใครดวงดีจริงๆก็น่าจะปิดนะครับ 1 ก็เอาไว้เก็บสะสม <coughs> 1 ชั่วโมงแห่งความสุข เสียตังค์เนี่ยนะ โอเคสำหรับอีเวนต์นี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ก็มีอีเวนต์เป่ายิงฉุเข้ามาด้วยนะ ก็รางวัลเป่ายิงฉุก็ ชนะ ถ้าเป็นกรรไกรชนะก็จะได้ 50 เพชร แพ้ก็จะได้ 50 ลูกอมดาว ตามนี้เลย ส่วนรางวัล Battleground อันนี้เขาแจ้งมาแล้วนะ ทีมที่ชนะจะได้ 200 เพชร ส่วนทีมที่แพ้ก็จะได้ 100 เพชรในวันที่ 15 นะครับ ก็คือวันอังคาร ไม่ใช่อังคารนี้ อังคารหน้าของหน้าโน้นนะครับ ก็อีเวนต์นี้ไหนใครไม่ทำก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับ ใครจะทำก็ ขอให้โชคดีนะ ปิดเท่าไหร่กันก็ขอให้ปิดน้อยๆก็แล้วกัน ขอให้ปิดกันไม่เกิน 2,000 เพชร ก็ถือว่าดี ถ้าใครทำแล้ว 2,000 เพชรเกินแล้วเนี่ยไม่ต้องทำต่อก็ได้นะ เก็บเพชรไว้ดีที่สุดนะครับ โอเค ถ้ามันมีแววจะปิดก็ต่อเลย สรุปจะให้ทำหรือไม่ให้ทำ ก็ต้องไม่ให้ทำไม่ต้องทำก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ ก็สำหรับอีเวนต์นี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ไม่ได้เจอกันนานเลย เพราะว่าช่วงนี้ยุ่งๆหน่อยไม่ค่อยได้มาลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับผมก็เห็นว่าอีเวนต์นี้ มีตัวใหม่เข้ามาก็เลยมารีวิวสักหน่อยนะ ก็สำหรับจี้ที่แล้วนะ ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ 4,000 เพชรก็อัดคลิปไว้ก็ไม่ได้ลงนะ ไม่มีเวลาว่างเลยนะครับ ก็อัดไว้แต่ไม่ได้พากย์เสียงไง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันบ่นมาเยอะแล้ว ก็สวัสดีทุกคนนะครับ